สำหรับน้าๆ ที่ติดตามนะครับ ผลงานนะครับ บ่ว่าสิเป็นในเพจในเฟซบุ๊กนะครับ ยูทูบนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามกันนะครับ ผลงานนะครับ ปีนี้ก็สิอัปเดตนะครับ ปีหน้าสิอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ ปีนี้ก็ปรับมาเรื่อยๆ ครับผม ว่าสิเป็นไกครอบไกก็บ่เคยอยู่กับที่ครับผม ปรับปรุงไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันสิลงตัวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งงานนะครับ นะครับ เป็นงานไม้ตาลนะฮะ สีเข้มๆ ก็มีนะฮะ อันนี้ลายจะออกแน่นะครับ มีแสงแดดมีหยังก็ดีไปอีกจั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับผม มีสองเซตนะครับ เซตเข้มกับเซตลายนะครับ ส่วนที่เข้มนี่สิบ่ลายหลายนะครับ ไม้เนื้อแข็งเลยนะครับผม เฮ็ดยากนะครับ ก็รายละเอียดงานก็นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไม้เข้มนะครับ ลายก็สิบ่หลาย โทนเข้ม ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม ให้เบิ่งระบบไกนะครับ ก็สิเป็นครอบไกสแตนเลสนะครับ อันนี้ชุบเงานะครับ ไกก็จะเป็นไกแต่งนะครับ ฝากผลงานนะครับ อันนี้ราคา 1,850 บาท รวมส่งนะครับ ก็รายละเอียดก็มัดยางแถมสองลูกนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ครับผม ก็สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ 0934769971 นะครับ